สวยมากวิวจากข้างบน
ตัวนะ เหนียวไปหมด
ว้าว อร่อยไหมคะ
ต้องกินข้าวเย็น ออกกำลังกาย ยามเย็น ไปค่ะ
นี่มีอันนี้เห็ดทอด
อันนี้มันใส่กุ้งแห้งเนาะ
ไหนอร่อยไหม นี่
ป๊อปปี้ป๊อปปี้มารวมตัวรวมตัว
ดีมากแล้วรถตัว เฮ้ยดูเป็น girl group พี่ดอก มือมันเป็น girl group กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้ว Birthday to you. ดูใน map เขียนว่า ห้าสิบ นาทีกว่าจะมาถึง ตอนนี้ก็น่าจะยูเทิร์นนิดเดียวแล้วก็ถึงแล้วค่ะ Hi, Daisy. Hello. Hi, Daisy. Hello. นี่ Tree House อืม สวยมากวิวจากข้างบน
ต้องเป็นซาวน่าที่อยู่กับคนรักนะคะ
อือหื อ
มีนี่ด้วยอ่ะไหนๆ
อ่ะเข้าไปสิเข้าไปสิ
เข้ามา นั่งเข้ามานั่ง
อ่ะเข้าไปเลยแล้วก็ปิด <laughs> เฮ้ย
โอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ระวังนะ เหนียวไปหมด
ไข่ต้มคองที่สุดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยังไม่เคยเจอเดซี่แล้วโอ้ยดูดิ
ตัวเล็กมาก
กำลังฉันกดอยู่คนเดียว ยังไม่มีคนสั่ง
ไปไปร้านปิดแล้ว ไปเลยกลับบ้าน
กลัวมาก
มาก
นาน
แก้วแล้วก็แบบ
จริง
หลายขั้นตอนมากอ่ะเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ
สงสารจังเลยแต่ทำต่อไปนะสู้ๆไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ได้ได้ทำให้ตัวเองกินหรือยังอ่ะ
ยัง
อยาก
ค่ะ
ขอเดินที่ไหนค่ะขอเดินที่ไหนค่ะ เอาหมดเลย
หลายลูกมาแล้ว
เออ ลาบเผ็ดหอมเฮ้ยกูสั่งอะไรบ้างเนี่ยเยอะจัด
ว้าว
เฮ้ยไม่เห็นเลยเลยเห็นแต่พุงเห็นแต่พุง
กินเลยนะ
กินเลยแกกิน
ก็ยังไงเนี่ยไม่เห็น
เอาป่ะ
พี่
รสชาติรสชาติ
เขาไม่ต้องคนก่อนใช่ปะ
กระดกเลย
หนูกินเข้าไปมันมีแต่กาแฟ
ต้องกินทีเดียว
มันต้องกินทีเดียวมันต้องกินทีเดียว โอเคมึงเจาะเจาะเจาะแก้วให้เป็นรูมันต้องแบบ เป็นช็อตเนี่ย
ได้กรอบ
มันจะได้ประมาณสองสามคำ
คืนนี้นั่งตาค้างไง
กาแฟ
โอ้ย ว้าว อร่อยไหมคะ
อืม
แคมกอนไร
ก่อนค่ะคุณลูก
ดูไข่ต้ม ไม่ยอมสุดฤทธิ์
เหมือนกูถือแก้วเบียร์แดงอยู่นะน้ำเปล่า
ได้เหรอวะ
กินลาเต้อะ
ต้องกินข้าวเย็น
มีสตินะคะเพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไป
ออกกำลังกาย ยามเย็น
บาท
คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ไปค่ะ ไป
อย่าเลย
ไม่ได้
ไปต้มไป
เป็นตัวของตัวเองดีกว่าดิฉันช่วยคุณได้
ไป ไปต้มไปไปไปเอ้ย
เผาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
นี่อะไรอ่ะเห็ดเหรอเห็ดเห็ดพิษ
อันนี้คืออะไรคะแจม
นี่อะไรคะ นี่เราเจอเห็ด
เห็ด
เห็ดค่ะ
กัน
เห็ดเห็ดอะไรก็ไม่รู้
เห็ดนี่อ่ะหลินจือค่ะ
เฮ้ย
เห็ดหลินจือ
ลิ้นจือ
กินแล้วจะอายุยืนนะคะลอง
ลองปะ
ลองลองลอง
เดซี่กินไหมลูก
เดซี่บอกไหมอะ
ทำหน้าแบว
ใส่ให้ดูหน่อย
ข้ามปากกับกับป๊อปป๊อปต้องข้ามสะพานบนไปส่งอ่ะ
คิ้ว
กินไม่ได้ นี่มีอันนี้เห็ดทอด
อันนี้มันใส่กุ้งแห้งเนาะ
ไหน อร่อยไหม <laughs> จ้วงจ้วงจ้วง
อันนี้ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวที่ถึงไม่ได้ Hello Hello หิวข้าวกันหมดเลยค่ะ
คนพอดี
Blackpink in your area ได้ได้ดีมากค่ะ โอ้ยแล้วพี่มีนแจม มีนแจมต้องสู้แก้วกับป๊อปปี้ ไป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  ให้ ให้ ให้อ่ะ อ่ะ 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 ความภาคภูมิใจ เฮ้ย ดูเป็น girl group พี่ดอก มือมันเป็น girl group เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีมาก เอ้ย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  อีกอย่าง นี่
ป๊อปปี้ป๊อปปี้มาแล้ว
ดีมากแล้วรวมตัว
ฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 
ไปค่ะ รอบนี้ใครจะชนะคะ
ฮึบฮึบดึงดึงดึงฮึบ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 
เคซี่ตกนะคะเคซี่
ไม่ได้นะเคซี่ไม่ได้ go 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 เฮ้เฮ้เฮ้ เออเฮ้เฮ้เออเฮ้เฮ้เฮ้ สู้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 เฮ้ย เฮ้ยดี ใช่ เฮ้ย ตอนนี้สองคนนี้เต้นพร้อมกันนะจ๊ะฝั่งโน้น เฮ้ เฮ้ ไปไปไป go go go
ย่อหน่อยย่อย่อย่อ
เออ เออ เออ
ขึ้นมือหนึ่ง
ไหวก็ไหวเหอะเออ
ไปจูเนียร์ let's go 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 yeah hey go hey go go let's go
โยโอเอ็งอืม
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
เออไปโยโยเออเหวเหวเออ
เขาก็หัน
ยั่ว
รักนักมวย ลายมวยแก้วสวยมาก
กลัวแล้ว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  เฮ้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 โอ้โห
เอาละครับไฟแดงไฟน้ำเงินนะครับตอนนี้
นี่ทำลงไปด้วย
ว้าว
อืมเหม็นมากเลยต้มอ่ะ
เย้